หาดูได้ตามสวนลุมนะครับแบบนี้
อันนี้ใครอ่ะ ไอโตะ บอกเลยเพราะผมมองไม่เห็นเลย สายตาผมตอนแย่มากตอนนี้วิสัยทัศน์ผมแย่มาก
ทำลายตัวเองนะ
ฮะ
ทำลายตัวเอง
ไม่ใช่ทำไมรู้เลยพี่ก็ใส่หมวกอยู่เนี่ย วิสัยทัศน์ผมแย่
เป็นฝ้าไปหมดเลยใช่ไหม
ต้อง
เคยดู เท้าตาย